เคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งการรักใครสักคนก็ทำให้เหงาแบบจับหัวใจได้ และถ้าคุณยังคงรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็จะขอเก็บคนคนนั้นไว้ เพราะการเดินไปข้างหน้า ความรู้สึกดีๆ ในวันที่ผ่านมา เป็นกำลังใจที่สำคัญมาก สิงหาคมนี้ห้ามพลาดภาพยนตร์รักที่มาพร้อมบททดสอบหัวใจใน Come Rain Come Shine หนังที่ได้สองนักแสดงสุดฮอตจากเกาหลี ฮยอนบิน หนุ่มหล่อเจ้าพ่อซีรีส์ที่ตัดสินใจรับแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้าย ก่อนจะพักการแสดง2 ปี เพื่อไปรับใช้ชาติ และอิมซูจอง สาวสวยน้ำตาสั่งได้ ที่ทำให้ผู้ชมรักเธอหมดใจมาแล้ว จากภาพยนตร์เรื่อง Sad Movie ทั้งคู่ถ่ายทอดความรักระหว่างนักเขียนเรื่องอาหารผู้เอาแต่ใจตัวเอง กับศิลปินหนุ่มปากแข็งและเจ้าทิฐิ คู่รักที่รู้สึกว่า ถึงพวกเขาจะยังคงรักกันอยู่ แต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้อีกต่อไป และตัดสินใจแยกทางกันเมื่อ ฝ่ายหญิงมีคนที่รักมากกว่า ทั้งคู่ช่วยกันเก็บของในห้องสุดท้าย โดยก่อนที่พวกเขาจะต้องจากกันไป คนคนหนึ่งก็กำลังตัดสินใจว่า เขาควรจะพูดประโยคที่ว่า เรายังคงรักกันอยู่ไหม ออกมาดีหรือไม่ สิงหาคมนี้พบบททดสอบหัวใจที่จะทำให้คุณอยากถามคนข้างๆตัวว่า เรายังรักกันอยู่ไหม ห้ามพลาด Come Rain Come Shine